กุหลาบโลดาพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบอกคมครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
Yeah F.HERO สรันก้านตองร้องข้ามกำแพง
โอ้ทั้งกามเทพทำเกียรติจากหน้าเราแล้วใช่ไหมเกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มเสียจนเกือบเบื่ออยู่เรื่อยไป
เหมือนกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักกูกลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจอยากจะบินตอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าดันบินเข้ากองไฟเคยคิดว่ารักคุณผ่องยองใหญ่แต่ใหญ่พบรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็ดหัวเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้เลื้อยจะหวังไม้ปองอะไรไม้ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้รอ
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคึดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปหาไปคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหา
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มันหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเทคนบ่ทันว่าคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกจะขอให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีภัยหักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
กุหลาบโลดาพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มันหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบอกอมครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปหาใครคนที่ทำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลมหา
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวเมื่อหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเป ก็ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจึงใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วความรักไม่หาวิมานองค์อินใดจากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงข้อตีนใครโยนเขาความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าเธอจะไม่พบฉันอยู่ในสิ่งใด
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว
แล้วน้องก็โดนเท
หัวใจสิเปก็มาทันว่าคุ้มครอง
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ